สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ นี่นะฮะ ฝนตกอีกแล้วครับ บ้านแอดมินฝนตกอีกแล้วครับนี่ตก เนี่ย นี่นะฮะ ตกลงมาหนักนะครับแต่ว่าท้องฟ้านี่ก็คือ นี่ฮะมีลมด้วยนะครับ ท้องฟ้านี่ก็ ฟ้าหลัวนะครับไม่ถึงกับมืดมากนะครับท้องฟ้า นี่นะบางช่วงก็ยังขาวๆนะ นี่นะครับ แต่ว่าตกหนักอยู่นะครับตอนนี้ครับ นี่ฮะ เริ่มมีลมกันโชกมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห ตกหนักแล้วครับนี่ครับ นี่เวลาประมาณ5 โมงนะครับเนี่ยตกแล้วครับเนี่ย นี่มีลมมาแล้วฮะเนี่ยลมแรงด้วยนะครับนี่ครับ ลมกันโชกมาแล้วฮะ ขับรถ ด้วยความระมัดระวังใช้รถใช้ถนนนะครับนี่ฮะฝนตกถนนลื่นนะครับ FC ทั้งหลายครับ นี่ลมมาแล้วครับเนี่ยลม เนี่ยครับตอนนี้เริ่มมีลมมาแล้วนะฮะเนี่ย นี่ฮะ ลมแรงอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับตอนนี้แถว คลองสามวานะฮะ ฝนตกแล้วก็มีลมด้วยนะครับ เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับ ที่ไหนตกกันบ้างครับ ไม่แน่นะวันนี้อาจจะ พายุเข้านี่ก็คงจะตกทั่วนะครับ มันมืด มืดเป็นพื้นที่นะฮะส่องไปด้านโน้น ไม่แน่ใจว่าแถบบางกะปิจะตกไหมฮะนะมันมียังเห็นสีขาวแต่ว่าแถบมีนบุรีแล้วก็คลองสามวานี่นะฮะ อันนี้เริ่มมีเมฆมาเนี่ยปกคลุมแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะมันเป็นช่วงบ่ายเวลาประมาณ5 โมงกว่านะฮะตอนนี้ฝนตกยังไม่หยุดนะครับ FC ทุกท่านครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับทางบ้าน FC ตกไหมครับ แต่ว่าทางบ้านแอดมินก็นี่ฮะ ฝนตกนะครับ นี่ฮะ ไม่หยุดนะครับฝนไม่หยุดนะครับ ไปไหนมาไหนก็ ถ้าใช้รถใช้ถนนก็ขับรถ ขับลาหรือว่าใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะฮะอย่าขับเร็วนะครับเพราะว่าถนนลื่น อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ด้วยรักและห่วงใยเขมชาติ ชาแนลนะครับ นี่นะฮะก็ฝนก็ตก ไม่หยุดนะครับ ตกลงมาเรื่อยๆแต่ด้านโน้นนะแถบ โน้นนะฮะแถบ ไม่แน่ใจว่าแถวลำลูกกาจะตกไหมนะฮะ ในท้องฟ้าสว่างนะฮะทางโน้นนะฮะแต่ว่าแถวมีนบุรีคลองสามวานี่ก็คือ นี่ฮะตกตอนนี้เริ่มมาหนักอีกแล้วนะครับตกหนักอีกแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ ผมว่าจะไปตลาดนะครับไปตลาดก็คือตอนนี้ไปยังไม่ได้เพราะว่า ฝนตกนะครับ ไปไม่ได้ต้องรอให้ฝนหยุดนะครับไปตลาดนัดแถว ที่ปากซอยของหมู่บ้านนะครับจะมีตลาดนัดตอนเย็นอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปยังไม่ได้รอให้ฝนหยุดนะครับ นี่ครับมันก็ยังไม่หยุดนะครับฝน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อทำให้ผมเขมชาติ ชาแนล มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ